อ้าว ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านทุกๆคนครับผมสวัสดี FC ขอต้อนรับเข้าสู่ บรรยากาศเดินทางมากลางป่า มาขอโศกขอหมันเจ้าภูมิเจ้าที่ พาพ่อแม่พี่น้อง FC มา ขอบุญบารมี ของภูมิอยู่นี่และพี่น้องเด้อมาขอโศกขอลาภ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกคน ที่สำคัญครับผม สิพาเขามาเบิง บารมี ของปู่ภูมินี้ <laughs> เนาะ
อะไรให้เป็นแบบ
คนเคยมาบำเพ็ญเพียรอยู่นี่เนาะพี่เนาะ
ครับเพิ่นว่าว่าง สถานถ้ำให้จุดภาวนาจุดเนี่ย
โอ
เพิ่นมาว่างให้แต่ว่าจุดเพิ่นอยู่กับผู้เข่งกันนะแต่หม้องนี้ก็คือเวลาเพิ่นมาทางตำบลหนองบัวเนี่ยเพิ่นก็สิเฮ็ดไหม
้
คณะลูกศิษย์ลูกหาปฏิบัติธรรม
โอ้
มาสวด
โอ้เพิ่นก็ได้มาตั้งอยู่นี่เพิ่นมาว่างอีหยังไว้ให้
แม่นครับเพราะจุดนี้จุดนี้เพิ่นสร้าง
ครับผม โอ้พี่น้อง แอดมินเพิ่งเคยเห็นเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่น
เนาะมาขอพึ่งบารมี ปู่เพิ่น เป็นผ้าขาว
ครับ
โอ
เป็นผ้าขาว
้
คือจังนึงก็ว่าเป็นฤาษีล่ะ
คล้ายๆฤาษี
ฤาษียังบ่ใส่ชุดลายไปเลย
ผ้าขาวกับผ้าผู้ผ้าขาวเนาะครับเนาะส่วนมากเนาะ
ใส่ผ้าขาว แม่นครับ
ผู้เฒ่าโบราณเขาเจ้าที่เป็นตะกี้
ครับครับ
สมัยตะกี้เนาะ
ครับ
พี่น้องนี่เพิ่นคือเพิ่นมา นั่งเพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็มาแวะมานั่งเพิ่นเพียรภาวนา
ครับ
อยู่นี่พี่น้อง
นี่ละลูกเพิ่นก็คือจังซี่ล่ะ
ครับ โอ้ครับผมครับผมเอาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาขอพรนำกัน
นี่
เนาะมาขอพรบารมีปู่นำกัน นี่คือรูปเหมือนเนาะ
ลูกพอขึ้นลงมาไว้เถอะ นั่งเรียนอยู่เด้
เอา พี่น้องนี่ก็คือ นี่แหละ เป็นรูปเหมือนเนาะ เพิ่น พี่น้อง เอามาขอพรนำกัน มาขอพรด้วยกันครับผมเนาะ เพิ่นกำลังสร้างนะพี่น้องเพิ่นกำลังสิทำสถานที่ปฏิบัติธรรม เนาะที่สำคัญงวดที่ผ่านมา ได้เฮกัน เนาะ ได้เฮกัน หลาย เนาะพระเจ้ากำลัง สิทำ พาพ่อแม่พี่น้องมาส่องเบิ่ง เดี๋ยวตัวเลขแนวทางวันนี้รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
ครับปู่ครับผม
ครับผม
สาธุสาธุ
นมัสการปีใหม่เนาะครับเนาะ
อืม
พ้อกันแต่ปีกายนี่
อ่า
ปีนี้ก็ได้มาพ้อกันอีก
อื
โอ้ย
ม
ปู่เป็นจังไดย้ายวัดย้ายว่ามา
อืม
อันลงมาอยู่ข้างล่างซื่อทั้งบนมันบ่มีน้ำ
ครับ โอ
โอ
บ่มี
้
้
น้ำก็เลยมาเข้าศูนย์ปฏิบัติธรรมของที่สารวัตรนี่แหละ
ครับผม
เพราะว่ากลับมามันหนึ่งมีน้ำใส่สองมีไฟ
อืม
สามสถานที่เฮานอนอยู่จั่งใดอยู่ได้หน้าแล้งนะ
อืม ครับ แล้วก็บ่ไกลจากบ้านบ่ปู่
มานี่ <coughs> แม่นพอบิณฑบาตพอดี
ครับผม
บิณฑบาตประมาณ200 เมตร
ครับ
โอ้
ก็เลยได้สำบายหน่อยนึง
อ่า
นะถึงสังขารของก็บ่เท่าไหร่
ครับผม
นะแต่ว่าขออนุญาต
ครับ
พระทั้งสี่ทิศบ่ว่าฤาษี
อืม
บ่ว่าพระหรือโยม หรือ พรหมเลื่อนผู้ปฏิบัติธรรมเข้าได้แต่เด้อหม่องวัดนี่หม่องสถานที่นี่นะ เพิ่นเปิดอนุญาตให้เข้ามาปฏิบัติได้
อืม ครับผม
อืม
นะเข้ามาศึกษาได้
อืม
มันไปก็ได้ เพราะสิ่งนั้นเพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเพิ่นก็ทำยามแลงตลอด
อืม ครับ
สวดมนต์สวดพรแผ่บุญกุศลตลอดอยู่ยามแลง แต่หลวงพ่อบ่ได้มานำดอกหลวงพ่อนอนฟัง
อืม
นั่นซั่น
<laughs>
อืม
สิ่งใดก็
ครับ
เบิ่งเอาแต่ว่ามาอยู่ใหม่ก็บ่ทันได้ฮู้อยากจังหยังดอกเนี่ยก็ได้
ครับผม
มาอยู่ได้งวดนึงแล้ว
โอ้
อืม
อยู่ได้งวดนึงแล้วแต่นอกนั้นมาเลขลาวก็บ่ค่อยถือเพราะเลขลาวมันต้องอยู่ทางพุ่น
อืม โอ
ครับ
ยังค่อย้แม่น
อืม
แต่อยู่นี่เลขมันส่วนมากที่เลขไทย
โอ้รัฐบาลไทย
เพิ่นที่บอกวันที่15กับ วันที่15กับมันวันที่16 16นี่เป๊ะเลยนะ
อืม ครับผม
อ๋อ
แต่หลวงพ่อบ่เชื่อเพิ่น
อืม
อ่า
บ่เชื่อเพราะหยังติเพราะหยังเขาบ่เชื่อเพราะมันมาอยู่ใหม่มันบ่ฮู้จักเลขที่ของเพิ่น
ครับผม
มาอยู่ใหม่มาเนี่ยเลขที่ของเพิ่นน่ะเพิ่นให้แท้ๆเพิ่นให้543
อื
อ่า
นี่มานี่ตัวท้ายขึ้นแต้มหนึงลงแต้มหนึง
ม
อืม
มานี่หลวงพ่อก็นะครับปล่อยในบ้านเฮาแหละ543
อืม
มันก็เลย พลาดไปซะนะพลาดไป
อ่า
พลาดแต้มหนึ่ง
พลาดแต้มหนึง
อืม
ออก 544
แต่ในหัวจะท้ายมันออก
ครับ
โอ
544นะ
้
วันนี้ หลวงพ่อจะให้ไปเลขล่าง
อัน
ฮะ
10 คนหล่อน
เอาอันผู้เพิ่นว่าให้บ่ปู่
10 คนหล่อน
อันตั้งแต่ปู่ลงมาอยู่นี่ตั้งแต่งวดแรกผ่านไปเห็นว่าเขาลอตเตอรี่สามตัว
แม่นอยู่เข้ามาอยู่เต็มที่ว่ามันเป็นเลขบน
ครับ ครับผม
มันไปเราเลขท้าย3ตัว
อืม
อืม
ทั้ง3ตัวนั่นแหละ อันนี้
โอ้คือเขาเจ้าถือกันทั่วเลย882
เออ882นี่ถูกวัดหมดบ้าน
อ่า
อืม
ก็หลวงพ่อบ่ได้ซื้อน้ำดอกเพราะหลวงพ่อ
ครับ
บ่ถือให้ซุ่มบ่เสีย
บ่ซื้อ
น่ะโอ
<laughs> แม่นอี้หลีอะครับ
โอ้ตรงๆเลยเนาะครับเนาะ
เออ
แม่นครับ
ครับ
อืมเอาไปเสี่ยงไว้
ถือง่ายแท้ว่าแต่ได้มาแต่ต้นๆ
ครับ
เออ
ซะนะแรกๆครับ
บัดนี้ปู่
ฝันบ่คือเป็นนิมิตคือเป็นจังได
เป็นแบบคล้ายว่ามีผู้เฒ่าผู้ที่จะเห็นรูปอยู่นั่นล่ะรูปผู้เฒ่าน่ะมาบอก
อ๋อปู่ผาขาว
ผู้ผาขาว
ครับ
มาบอกว่า
โอ้
10คนหล่อน
10 คอนลอน
10คนหล่อน
อืม
นะ
เอาเพิ่นย่างมาบอกเลยบอกปู่คือว่าเป็น
แม่นยังมาบอกเลย10คนหล่อน
โอ้คือเพิ่นมา
แต่ว่าจะเรียกร่างเรียกบนกับหัวใจด้วยกัน
ฮะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเหลือลงไปเนี่ยเป็น หัวจึงปิงลงไปเลยนะ
อืม
จากเรียกร่างเรียกบนกับหัวใจด้วยกัน นะ10คนหล่อน
เดี๋ยวลงไปเห็นแต่หูจริงปิงลงไป
แม่น
เห็นเลข10ตัวเดียวบ่ปู่
แม่น
เดียวแต่ว่าได้ตียากแล้วเนาะสิ
ครับบ่ได้ยากแล้ว10นี่
คือปู่มาอยู่นี่เพิ่นมาหาเลย
แม่นเพิ่นมาหาสอง
ผู้ที่ถ่ายรูปเป็นองค์นั้นเลยผู้
เพิ่นมาหาสังที่แรกเพิ่นบ่มาเด้พอดีหลวงพ่อก็เลยมาสวดมนต์ทำวัดอยู่ประมาณ3มื้อ
ติ
อืม
ครับ
3มื้อมื้อนั้นเพิ่นก็เบิ่งหลวงพ่ออยู่หลวงพ่อฮู้จักว่าเพิ่นเบิ่งอยู่ มีฮอด
อืม
อันเด็กน้อยมีฮอดผู้หญิงผู้เฒ่าผู้แก่ละย่างมาเบิ่งซ่องเบิ่งซื่อ
โอ
อื
้
ม
มาเนี่ยก็เลยส่วนมากวัน พระเนี่ย สมมติพระนะว่าง่ายว่าบ่ก้าวก่ายไผ
อืม ครับ
ค่ะ
เพิ่นมานอนได้ก็คันผู้ถือศีล
ครับผม
จึงจะอยู่ทนได้อยู่นี่นะ
อ่า
ครับผม
อ่า
ฮ้อนก็วันก็ว่ายไป
อ๋อ
นะผู้บ่
อ่า
อันนั้นนะเพราะว่าผู้บ่ถือศีลนะผู้ที่ผิดศีล
อ่า
อ๋อ
นะถ้าผู้ที่ ปฏิบัติธรรมวัดไปเลยปฏิบัติธรรมน้ำยมพาเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยก็สิอยู่น้ำเพิ่นเป็นโดนได้โดน
อ่า ครับผม
นะ นี่แหละเป็นสิ่งที่ดีของเพิ่นปฏิบัติเอา
ค่ะปู่
อืม
เฮาบ่ได้ก้าวก่ายพระองค์ใด
ครับ
อืม
ค่ะ
นะอย่างสั้นถ้าผู้ใดอยาก ได้มีจิตใส่ศรัทธาก็อยากมา ร่วมทำบุญบาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็ยังดีเด้อ
อ่า
ครับผมอืม
เพราะว่าอยากต่อเถิบเสร็จนี่ลงไปเนี่ย
อืมต่อเป็นกันศาสตร์ไปบ่ครับ
เธอไปใช้กับปู่
ต่อไปเนี่ย
สิเฮ็ด
ทั้งหน้า
เพราะว่ามันสิได้เทปูน
พญานาคขึ้นอยู่หรือมังกรก็ได้
โอ
นั่น้ล่ะ
ครับผมว่าเท
อันมีงบประมาณนะ
เทพื้นเทหยังลงไปว่าติ
<laughs> มองข้างหน้านี่แหละครับส
นั่นล่ะ
เออคือสีงามเนาะ
องอันนะครับ
ครับผม
นั่นล่ะ
ซ้ายขวา
สองตนสององค์
ครับผม
ต้องเอามาได้เสียองค์นี้ไปตั้งอยู่ข้างหน้า
<laughs> อันมีงบประมาณ อันว่ามีจังบ่ได้เฮ็ด
อืม
ท่านไหนเนี่ย
<laughs> นอกประโยชน์
มาเนี่ยต่อไปว่าเสียอ่อน คิดลงเพราะว่าพวกเจ้าต้องได้มาอีกแน่นอน
เอ
ครับผม
พอต้องมาได้แท้
อ
ปู่ว่า
ว่า พวกเจ้าต้องได้มาอีกประมาณหลายเดือนอยู่
โอ้ เที่ยวอีกที่ปู่
มาเที่ยวมานี่นะ
เชื่อว่า
เที่ยวมาเนี่ยพอมันใกล้
อาศัยบารมี
แล้วมันใกล้บ้านแล้ว
ครับผม อืม
สัญญาณก็ดีอีกซ้ำ
เออทางมาง่ายเนาะ
มาบ่ถึงแต่ที่
อืม
มันง่าย
แรกนะ
<laughs>
นั่นแหละ แต่ว่าเลขบนเขียนไว้นั่งอันนี้ยกให้ห้าเขียน
เป็นที่ไหนกับปู่
เลขบนเขียนไว้
เขียนเขียน
มาเฮงปู่
หาให้
อ่า
ห้าก็ว่าให้
อ่า
อ่า เจี๊ยบอะไรยังไม่คือหมู
อันนั้น
เออครับ
เจี๊ยบเจ้าค่ะ
เออ
<laughs> เขียนเจ้าค่ะปู่
อัน 641อัน416
อืม
เออ
416เลขบน
416
416
อืม
1นั่นแหละแค่นี้ละ
เอาหัวขึ้นบ่
ก็แล้วแต่
อืม
แล้วเจ้าบุญวาสนาห้อง
ติดกันนี่ บ่ฮู้จักนำว่าติ
เออ
จากน้ำ
ครับผม
โอ้เห็นมีโชคมีหมานำกันเด้อ
นะ
ครับ
ก็คือเป็นภูมิเพิ่นมาซื้อเนาะปู่เนาะ
แม่น อันนี้เป็นเลขใหญ่เด้บ่แม่นเลขอันนั้นเด้
เป็นรัฐบาลไทยงวดวันที่ 17 มกราคมที่จะถึงนี่
แม่น
ไปใหญ่เลย
นั่นน่ะ
โอ้ เม็ดเดียว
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 641
โอ้ได้
ผู้ใดวิ่ง 6ก็ได้วิ่ง 6ก็ได้วิ่ง1ก็ได้นะ
ตัวเดียว
641
641คือ416ปู
64
ว่าไปแล้วก็หกตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันที่เขา
ใช่สองเที่ย
เอา
641มาพอดีได้ยินจากว่าเขียนพอดี
ที่จริงอันมันเป็นนั่นแต่ว่ามันเป็น461 เพิ่นมาบอก
เอา 461
461
461
ได้ตัวคนนั้น
ไม่ยาก
เอากลับไปกลับมา
เอาตัวตรงๆคือ461
แม่นจับ16ไว้
ครับผมนั่น
จับ16
แสดงว่าสลับกันเอา
ครับผม
ถ้าว่าขั้นอยากเน้นๆแข็งๆพี่น้อง
นั่น
เนาะก็คือตรงๆเลย
ครับ
461
461ครับผม
คอรอเลย10ล่าง
10
ล่าง
โอ้คนมาบอกปานนั้นเลยบอกโอ้
แต่ว่า10นี่เน้นล่างมันบ่ปู
กับบ่บอกกัน
ครับผม
เพราะว่าแต่ว่าผมเพิ่นบอก10
เพิ่นบอกจังซั่น
บอก 10แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าบนหรือล่าง
เพิ่นจะบอกมา
เพิ่นให้เดียวลงไปข้างล่างพุ่น
แม่นแต่ว่าที่แน่ๆนั่นอัน16เนี่ย
ครับ
บ่ได้ก้าวกาทั้งสูงด้วยเนาะ
ครับผมบ่ครับผม
บ่ได้ก้าวกาทั้งสูงเพราะ
บ่เป็นไรครับ
641
บ่บอกว่าสี่สิบ
อัน461เนี่ยมันมานะ641เนี่ยมันอัน6อัน461เนี่ยมา
46เนี่ยหลงต่อ641กันนะพี่น้องเนี่ยพิจารณาเอา
มาจากไหนปูมาจากไหนหมายถึง
มันมาคือว่ามากแล้วมาเนี่ยคือมาเต็มที่นะ
โอ้
ครับผม
บ่บอกหลายว่าเถอะ
บ่บอกหลาย
แบบมาเต็มที่
แต่ว่าเรียกว่าเนี่ยบ่มีศูนย์เด้อ
เอา
คันเพิ่นได้เรียนนะ
เอ้า
เอ้า
ก็มี10สันปู
โอ้เจ้าก็จะลงไปแต้มหนึงลงแต้มหนึงเนาะก็19ก็ได้เด้อหรือย่างหยัง
บ่ศูนย์นี่ไหม
ก็นั่นน่ะ
เอา
เพิ่นก็ยังบอกว่าที่เพิ่นลงแต้มหนึงหรือขึ้นแต้มหนึง
โอ้ยฉลาดนะอยู่
สุดเลยได้ศูนย์
อันนี้ผมเพิ่นบอกอันนี้ผมเพิ่นบอกเนี่ย
ครับผม
10คนลอน
10
ตัวท้ายแต้มหนึงลงแต้มหนึง
โอ้
มาเนี่ยแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเลขอันบ่บอก แต่ว่ามันมาจากไสมาจากทางไกลอยู่
ครับผม
มาจากนั่นน่ะที่พอสบายเราอยู่จากอยู่ดอก
ครับผม
461
สั้น
641อะไรพี่น้องบอกดูมันเลยเป็น641
ครับผม
641 446นะกลับไปกลับมานะแต่ว่าจับเอานะ
โอ้ถ้าว่าหันก็เอากันไว้19
เพิ่นบอกมาก็19 1แต่ว่าเขาจับไว้
ก็ตัวเดียวกันกับตัวนี้เลยนี่
ตัวกัน
ขึ้นลงลง
ตัวเดียวกับหัวแค่นั้น
กับหัวซื้อ
โอ้แห้งหน่อยคักบาดพี่น้องเอ้ยแขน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 
ครับผม
หลวงพ่อนำมากที่สุดคือมักอัน461เนี่ย
461นี่มากที่สุด
คือได้มาคักอยู่เนาะ
461
แม่น
สวย
461น่ะ มา
โอ้พี่น้องเอ้ย
กันไม่ออกเป็นที่เก่าก็สิเป็นคล้ายๆ882
ครับผม เนาะ
เนี่ยซื้อลอตเตอรี่ไว้
ลอตเตอรี่เนี่ยหาหยิบเลยบ่ครับผม
โอ้พี่น้อง
สายบุญก็สิเก็บลอตเตอรี่แล้ว
เออ
รีบด่วนเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ปูซื้อมาบางหันเด้บ่ทันได้ฮู้จักเลขปูได้นี่
เอาให้ผู้ขึ้นมาเบิ่งดูลอตเตอรี่
มันเป็นอะไรที่
พูดน่ะ
ว่าที่ซื้อดักทางเลย
แค่ดักทางเติมน้ำมันไม่ได้
วัดเรียบเลยว่าหั่น
ว่าดีว่ะ
เอาไปเลยว่าเป็นหูล่วงหน้าจะได้อยู่นี่
เก้า
เออ
1991
มี10
แต่บ่มี614ว่ะ ซื้อแต่1991
ปานสวย
เอ้า
ครับผม
เอาก็แม่น
คอรอล่างคอรอ
โอ้ล่างคอรอ
ก็ยัง
ครับผม
เอาไปเก็บไว้
เอาให้ลูกฟอง
โอ้ย
มีแต่หก
ไปเมามาเมื่อแล้วเด้อ
ของมาเบิดละปู
ว่าหั่นพี่น้องเอ้ย
จัดไว้
อยู่ทางอำเภอวังหันล่ะโทรมาหา
เพิ่นว่าเพิ่นเขาเขียนอันทั้งทีก็ได้
เขาเขียนทางนี้ว่าสิมีโชคบ่ซั่นว่า
มันเป็นตัวเดียวกันตอนเฮาใส่คำชะโนดเป็นว่า
พี่น้องเนาะแคปหน้าจอครับผมเนาะสำหรับ แนวทางงวดประจำวันที่ 17
พอขึ้นเพิ่นได้บ่
มกราคม
ขึ้นเพิ่นได้บ่
เอาไปขึ้นมัน
เอาไปขึ้นบ่ปู
มันอยู่น้ำเกียบ
เอาตัวใดปูบัดนี้
จักใบ
มันบ่มีอันของอัน
641
มันบ่มีปูผมหาซื้อ64อัน941นั่นล่ะมันบ่มี ก็เลยได้ชุดนี้มา
ต้องไปเก็บไหม
เออ
ถ้าเลขหกตัวเนี่ยมันเป็นที่เรียกมาด้วย
ปูขั้นเขียวแล้ว
โอ้ของตัวก็มีได้บาทเลย
เอาใบไม้ให้ผู้เขียน
ได้มาให้กระดาษมาได้มาให้เจ้าค่ะปู
อะไรอยู่ข้างหลัง
ใบไม้เลยครับปูเอาเขียนเลยค่ะ
เลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวมีแห้งแห้งมาเลย
ถ้าหกตัวเนี่ยมัน7 3 4 4นี่
โอ้
เขียนเองครับปู
ชุดเต็ม
เนี่ยมันมาเนี่ย
โอ้อันนั้นสามตัวหน้า
โอ้ยังไม่ออก
สามตัวหน้าสามตัวท้ายบัดนี้เต็มเลย
อ้าวศูนย์มาอยู่พี่หมดเลย
ศูนย์ไปอยู่สามตัวหน้าสามตัวหลัง
สองตัวนั้นบัดนี้ปู
แต่ว่านี่มันเป็นมันบอกมากสิเนี่ย
ครับผม
เขาขึ้นแต้มหนึงลงแต้มหนึง
พิจารณาเอาสิเรื่องบาน
เต็มเลยครับบัดนี้
แต่ผมคือบ่ปองเนาะศูนย์นี่มันศูนย์แล้วมันจะขึ้นยังไง
ผมก็ว่าอยู่เด้ศูนย์มันขึ้นไปเลย
มันขึ้นไปยังไงมันขึ้นเป็นอีหยังมันศูนย์เนี่ยมันลงเป็นอีหยังมันศูนย์แล้วแม่
เอาปากกาเกี่ยวไม่ขีดไว้
บ่ปองไม่ผมเลย
มันสิขึ้นไปจังไดมันลงไปไสมันก็สุด
เอาไว้เนาะ
มันขึ้นไปนี่ เพิ่นก็เลยว่า
อัน
มันตันแล้วมันเป็นเก้า
ขีดไว้ ขีดไว้ เขียนให้กับเจ้า เจ้าเดียวซื้อรถ
มันสุดลงมาแล้วมันก็เป็นศูนย์คือเก่า แต่ว่ามันขึ้นเป็น
อันนี้เป็นเลขหน้า อันนี้เลขท้าย
รางวัลของลอตเตอรี่พี่น้องมันจะมีหมุนสามตัวหน้า สามตัวหลัง ผู้ใดพอมันเรียงกันกับเพื่อเนาะ
เห็นตัวใดหยิบเลย
เรียงเพื่อไม่ใช่ข้างหน้าหรือว่าไม่ใช่ข้างหลัง เหมือน 882 น่ะ
ครับผม
เป็นแนวทางนะคะ
อันนี้เน้นล่าง
มีแฮงอยู่ดิ
โอ้ ข้างหลังข้างหลังหมานอยู่ข้างหลังวะ
เอา อันนี้
คุณพ่อสารวัตรแล้ว
ใครหาได้หาเลยครับผม
แต่ผู้ใด
ผมฟุก 600 นำเด้ตัวนั้น
โอ้
รอบนี้มี 005
สามตัว 600
เอ้า 600 เลยว่า แต่ว่าอยากให้ดีต้อง 734 461
นี่เต็มเลยครับผม
สิเป็นบุญวังว่าฝันแม่งูใหญ่เพิ่นหอบสมบัติมาเนี่ยบ่เลย
แม่นแม่นแม่นครับ
เอาฝากก่อน
เฮ้ย เพิ่นเอามาอ้างให้เพิ่น